Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังถูกจับตามองในตลาด เอส ยู วี ทั่วโลก โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่รถยนต์ประเภทนี้กำลังได้รับความนิยมอย่างมาก หลายคนอยากรู้ว่ารุ่นใหม่นี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะ และราคาที่จะทำให้หลายครอบครัวหรือคนที่ชอบรถสไตล์อเนกประสงค์ต้องหัน มาสนใจ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันมากขึ้น วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกทุกรายละเอียด ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกภายในไปจนถึงขุมพลังและความคุ้มค่าในการใช้งานจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota RAV สี่ รุ่นใหม่นี้ มาพร้อมกับโฉมที่ดูทันสมัยมากขึ้นกว่าเดิมไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวเพิ่มความโฉบเฉี่ยวเส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ ให้มีความสปอร์ตและแข็งแรงขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ เพิ่มความดุดัน พร้อมทั้งกันชนหน้าและหลังที่ปรับปรุงใหม่ ให้ดูหรูหรา และมีมิตินอกจากนี้ยังมีการออกแบบล้ออัลลอยใหม่ ตั้งแต่ขนาด สิบแปด นิ้ว จนถึง ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปเพิ่มความลงตัวและสมบูรณ์แบบในการขับขี่บนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมือง หรือเดินทางไกลก็สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นไม่แพ้ใคร ตัวถังของ RAV สี่ สองพันยี่สิบหก ยังถูกพัฒนาให้มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิมใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เวอร์ชันใหม่ ที่ช่วยให้รถมีการทรงตัวที่ดีขึ้นลดแรงสั่นสะเทือน และให้ความรู้สึกนุ่มนวลเวลาขับขี่ขณะเดียวกันก็ยังคงความกว้างขวางและความสูงที่เหมาะสมทำให้การลุยถนนที่ขรุขระหรือเส้นทางต่างจังหวัดไม่เป็นปัญหา อีกทั้งยังเพิ่มค่าสัมประสิทธิ์อากาศพลศาสตร์ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อประหยัดน้ำมันและลดเสียงลมเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง เมื่อเข้ามาดูในห้องโดยสาร RAV สี่ รุ่นใหม่นี้ถือว่า มีการปรับปรุงครั้งใหญ่พื้นที่กว้างขวางรองรับการนั่งได้อย่างสบายทั้งผู้โดยสารด้านหน้า และด้านหลังวัสดุที่ใช้ถูกอัปเกรด ให้มีคุณภาพสูงขึ้นหนังหุ้มเบาะเกรดพรีเมียมพร้อมการเย็บแบบละเอียดสร้างความหรูหราน่าขับมากขึ้นแผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่มอบความเพลิดเพลินในการเดินทาง เบาะนั่งสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางเพิ่มระบบระบายอากาศ และระบบทำความร้อน รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่ควบคุมอุณหภูมิได้แยกฝั่งอีก ทั้งยังมีช่องชาร์จไร้สาย และพอร์ต ยู เอส บี-C กระจายทั่วห้องโดยสารเพื่อความสะดวกสบายในทุกการเดินทางที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ที่รวมเอาระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงมาไว้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัย ช่วยประคองระบบตรวจจับคนเดิน ถนนและจักรยานในทุกสภาพแสงรวมถึงระบบตรวจสอบจุดบอดและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อพูดถึงขุมพลัง RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ เริ่มจากเครื่องยนต์เบนซิน สอง ห้า ลิตร Dynamic Force ที่ถูกพัฒนาให้ประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้นไปจนถึงระบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่ให้สมรรถนะสูงกว่าเดิม และมีการปล่อยไอเสียน้อยลง โดยในรุ่นไฮบริดจะมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เบากว่า และเก็บพลังงานได้มากขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองตอบสนองได้ดีทั้งยังรองรับการวิ่งด้วย